โอ้ยโอ้ยนอ ดลาองค์พญาอินทาธิปติลาเจ้า ผู้เป็น เข้าดอสวรรค์ ลูกจะขอถวายแด่พระพรหมมหาวชิราลังการชลอกิติสาโลสมยานท่านผู้อัจฉริยะทรงปราดอาถา มาพุทธธรรมจุตินำในโลก22 มกราปี 2472สายแน่นทรงไม้ปองนอพุทโธองค์เจ้าจังได้เข้าบรรพชานอ ทรงดอกจังเกิดพระพรหมมหาวชิราลังการสาธุชนนำน้อมเทียนถูกต่างมหาลัยถวายจิตศรัทธา โยกมาลาถวายท่าน จอมเจ้า นอพระธรรม โอ้ยนอ